เรียกได้ว่าเริ่มมีกลิ่นดราม่าชัดขึ้นเรื่อยๆ หลังจากที่น้องยี่หวาแม่ค้าขายไก่ทอดที่มักถูกผู้คนทักอยู่บ่อยครั้งว่า เจ้าตัวหน้าคล้ายกับนักร้องสาวชื่อดังระดับโลกอย่างลิซ่าลาลิสามโนบาล หรือว่าลิซ่า BLACKPINK จนได้กลายเป็นกระแสไวรัลว่อนเน็ต จนกระทั่งไปสะดุดตาเมคอัพอาร์ติสชื่อดังอย่างน้องฉัตรเข้าอย่างจัง จึงได้พาน้องยี่หวามาแปลงโฉมเปลี่ยนลุคตามแบบฉบับ เอ็ม วี เพลงล่าสุดของลิซ่าอย่างเพลง Rockstar แต่อย่างไรก็ตามไม่วายที่จะโดนดราม่าแบบทัวร์ลงฉ่ำ โดยงานนี้ชาวเน็ตได้เสียงแตกออกเป็นสองฝั่ง พร้อมเถียงฉากกันไปมาอย่างดุเดือด งานนี้เรื่องราวจะเป็นอย่างไรไปติดตามรับชมพร้อมกันได้เลยค่ะ ก็ต้องบอกเลยว่ากลายเป็นไวรัลดังที่หลายคนกำลังให้ความสนใจกันเป็นอย่างมาก หลังจากมีคนไปเจอคนหน้าคล้ายนักร้องสาวสัญชาติไทยชื่อดังระดับโลกอย่างลิซ่า BLACKPINK ที่ล่าสุดเพิ่งจะปล่อยซิงเกิลใหม่ออกมาให้เราได้รับชมกันไป จนติดชาร์ตเพลงอันดับโลกที่มีคนฟังกันมากที่สุดไปแล้ว ซึ่งเด็กสาวคนนี้มีชื่อว่าน้องยี่หวา เธอนั้นมักจะถูกทักจากผู้คนทั่วไปที่แวะเวียนเข้ามาซื้อไก่ทอดอยู่บ่อยครั้ง จนมีหลายคนได้ถ่ายรูปน้องไปลงโซเชียล จนได้กลายเป็นกระแสข่าวดังว่อนเน็ตว่าได้พบคนหน้าคล้ายลิซ่านั่นเอง โดยหลังจากนั้นไม่นานทางด้านผู้สื่อข่าวจากทางหลายสำนักก็ได้รุดลงพื้นที่ไปสัมภาษณ์น้องยี่หวาที่จังหวัดสมุทรปราการ แต่ปรากฏว่าน้องไม่อยู่แล้ว โดยคุณแม่ของน้องยี่หวากล่าวว่าน้องจะลงมาช่วยแม่ขายไก่ทอดเฉพาะตอนช่วงปิดเทอมเท่านั้น จึงทำให้คลาดเจอกันกับน้องไปอย่างน่าเสียดาย แต่แม่ของน้องก็ไม่ทำให้ผิดหวัง จึงได้ทำการวิดีโอคอลติดต่อไปที่น้องยี่หวาในทันที โดยเบื้องต้นก็ได้พูดคุยกับน้องตามปกติ พร้อมถามว่ามีความรู้สึกอย่างไรที่มีผู้คนมากมายบอกว่าเราหน้าตาคล้ายลิซ่า น้องยี่หวาจึงได้ตอบกลับมาว่าตนรู้สึกดีใจและตื่นเต้นที่หน้าตาของตนนั้นคล้ายกับศิลปินชื่อดังที่ตนนั้นชื่นชอบ พร้อมพูดเสริมว่าส่วนมากจะมีคนทักว่าหน้าเหมือนมากกว่า ส่วนการขอถ่ายรูปก็มีบ้าง โดยส่วนตัวนั้นตนจะรู้สึกดีใจที่ตนเองเป็นที่รู้จัก ซึ่งถ้ามีใครจะมาชวนให้ไปร่วมงานบันเทิงนั้น ตนเองก็พร้อม ซึ่งหลังจากที่ได้มีกระแสข่าวดังออกมาว่าน้องหน้าตาคล้ายลิซ่าศิลปินชื่อดัง ก็ได้มีการพูดคุยกับแม่ผ่านโทรศัพท์ว่าตนก็ชอบอะไรที่เกี่ยวข้องกับวงการบันเทิงอยู่แล้ว โดยน้องยี่หวายังบอกอีกว่า เวลาที่อยู่โรงเรียนน้องก็มักจะร่วมกิจกรรมของทางโรงเรียนอยู่บ่อยครั้ง และค่อนข้างสนใจด้านนี้เป็นอย่างมากเลยทีเดียว และเนื่องจากกระแสที่ยังบูมอย่างต่อเนื่องไม่นานนัก น้องยี่หวาจึงได้รับการติดต่อจากเมคอัพอาร์ติสชื่อดังแถวหน้าของประเทศไทยอย่างน้องชาพามาแปลงโฉมจากแม่ค้าขายไก่ทอดสู่ร็อกสตาร์ตามรอยลิซ่า โดยหลังจากที่คลิปดังกล่าวได้ถูกเผยแพร่ออกไป ต่างก็มีทั้งคนในวงการบันเทิงและชาวเน็ตเข้ามากดไลค์และคอมเมนต์กันรัวๆอย่างต่อเนื่อง เรียกได้ว่า finish look ที่ออกมานั้นทำเอาหลายคนพร้อมใจ พูดกันเป็นเสียงเดียวกันเลยว่าเหมือนมากๆแทบแยกไม่ออกเลยทีเดียว ซึ่งคนส่วนใหญ่ต่างพากันเข้ามาชม skill การแต่งหน้าของน้องฉัตรอย่างมากมาย อาทิคล้ายมากค่ะ น้องฉัตรทำถึงสนับสนุนน้องๆกันค่ะ น้องเหมือนมาก คนแต่งฝีมือขั้นเทพจริงๆค่ะ เป็นต้น อีกทั้งยังมีคลิปที่น้องยี่หวาได้ออกมาโชว์สเต็ปแดนซ์เพลง Rockstar จนทำให้หลายคนที่เห็นคลิปดังกล่าวนี้ก็ออกมาชื่นชมน้องกันอย่างมากมาย อาทิน้องน่ารักมากค่ะ หน้าคล้ายด้วย ชื่นชมความสามารถและความขยันของน้องค่ะ ขอบคุณที่คุณฉัตรให้โอกาสน้องนะคะ inner เลิศนะว่าไป โอกาสมาทำได้เลย นี่แหละนี่แหละ น้องน่ารักและขยันมากๆค่ะ เห็นหลายๆคลิปที่ลูกค้าจ้างคือทุ่มเทมาก เลิศค่ะน้อง คล้ายๆเลย ขยันด้วย ทำถึงจริงๆ เป็นกำลังใจให้น้องเด็กคนนี้ อนาคตไปไกล น้องเป็นคนขยันช่วยคุณแม่ขายของสู้ๆครับคนเก่ง แต่อย่างไรก็ตามไม่ไว้ที่จะถูกดราม่าชนิดที่เรียกได้ว่าทัวร์ลงฉ่ำกันเลยทีเดียว โดยได้มีคอมเมนต์ที่ไม่เห็นด้วยกับการที่น้องออกมา cover แปลงโฉมเหมือนลิซ่า อาทิน่าสงสารลิซ่านะ ที่พยายามทำทุกอย่าง มีชื่อเสียงตั้งแต่เด็กฝึกจนทุกวันนี้ดังระเบิด แต่กลับมีคนบางคนเอาอัตลักษณ์ความคล้ายลิซ่านิดหน่อยมาฉวยโอกาสในการทำมาหากิน ในตอนที่ลิศดังแล้ว แถมคนในวงการก็ยังสนับสนุนด้วย บางคนก็กล่าวว่าไม่เหมือนเลยเอามาทำไม งง อย่าเคลมเขาเยอะนะคะ เดี๋ยวไม่เป็นตัวของตัวเอง ให้คนอื่นจำได้เพราะเราเป็นเรา ไม่ใช่จำเพราะว่าเราเหมือนคนอื่น ความคิดเห็นส่วนตัวนะคะ ขายไก่ทอดอยู่ดีๆ ก็จะเอามาเป็นลิซ่าให้ได้เลย โดยคอมเมนต์ที่ได้เข้ามา support พร้อมปกป้องน้องก็มีเยอะเป็นจำนวนมากไม่แพ้กัน ซึ่งส่วนใหญ่มีความเห็นกันดังนี้ว่าควรยินดีกับน้องนะคะ ใครจะไปคิดว่าขายไก่ทอดอยู่ดีๆ จะได้รับโอกาสมากมายขนาดนี้ ใช่ว่าจะหาได้ง่ายๆ น้องเก่งมากที่ทำมันได้ค่ะ บางคนก็กล่าวว่า ส่วนตัวมองว่าน้องได้รับโอกาสดีๆ ในการทำผลงานของลิซ่า ส่วนใครจะคิดว่าน้องหน้าเหมือนหรือไม่เหมือน หรือว่าเขาอยากจะก๊อปลิซ่า อันนั้นมันก็แล้วแต่ความคิดแต่ละบุคคล เราไปห้ามใครไม่ได้ ผมคิดว่าน้องแค่ได้รับโอกาสที่ดีแค่นั้นเอง ถ้าคุณได้โอกาสที่ดี คุณจะไม่รับหรอ